วันนี้มาปลูกชะอมนะคะ ทุกคนตัดกิ่งจะ ชะอมนา ตัดกิ่งชะอมมานะคะ แล้วก็มาปักนะจ๊ะนี่ค่ะ เนาะมาดูกันว่าจะขึ้นไม่ขึ้นนะ เนาะ ปักระหว่างต้นเหลียงค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่ นะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันนะจะขึ้นหรือเปล่านะคะ ทุกคน กิ่งแก่นะคะ เราไม่ได้ชำเนาะเราแค่ตัดกิ่งมาแล้วเราก็ มาปักที่ดินนี้เลยนะแล้วก็รดน้ำนะคะนี่ค่ะ นะนี่ ปลูกหวานต้นเหลียงนะคะ ทุกคนไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนี่ อีกกิ่งหนึ่งค่ะนี่กิ่งแก่มากเลย นะจ๊ะ รดน้ำเรียบร้อยค่ะนี่ นะ นี่ก็กิ่งแก่นะยังเขียวๆอยู่นะทุกคน ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ มาลุ้นกัน นะทุกคนนี่ รดน้ำเรียบร้อยนะคะ รดน้ำด้วยฮอร์โมนด้วยนะคะฮอร์โมนนะ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะเรามาลุ้นกัน นะคะหนู มีอะไรก็ลงไปเนาะ เผื่อได้กินสักต้นหนึ่งก็ยังดีนะคะทุกคนนี่ นะ นี่นู่น ปักยาวไปนู่นเลยค่ะทุกคน นะคะปลูกวาง ต้นเหลียงเนาะต้นเหลียงเราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะโตไม่โตนะ แต่ใบก็ยังไม่แห้งนะคะทุกคน นะจ๊ะ ใบยังไม่แห้งนะ นี่ รากโผล่แล้ว นะคะนี่จ้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่าจะโตไม่โตนะคะทุกคน โอ้อันนี้ต้นเหลียงใบเหี่ยวแล้ว นะ ยังไงก็ขอให้มีรากก่อนเนาะ นะจ๊ะนี่ตอนนี้ยังเขียวอยู่เลยอ่ะ นะ รดน้ำด้วยฮอร์โมนนะคะผสมฮอร์โมนด้วยจ้า นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ว่าจะโตไม่โตนะคะทุกคน ได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ เห็นเขาบอกว่าต้องชำก่อนนะ แล้วค่อยพอชำเสร็จแล้วก็ออกรากเสร็จแล้วค่อยมาปลูกอันนี้เรา ไม่ได้ชำเนาะ แค่ตัดกิ่งมาแล้วก็ปักลงไปเลย มาลุ้นกันว่าจะรอดไม่รอดนะคะทุกคนนี่ นะจ๊ะ นี่ นะ ก็หลายต้นอยู่เหมือนกัน นะประมาณ 7-8 ต้นนะ 7-8 กิ่งนะ ที่เรามาปักเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเด้อ ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะทุกคนเนาะ อ้าวที่ว่างก็ลงไป นะ อย่าให้ปล่อยให้ที่ว่างนะทุกคนเนาะ นะ ถ้ากิ่งแตกนะออกเยอะก็ จะได้ ไปฝากเขาขายเนาะนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมจ้า วันนี้มาปักกิ่งชะอมค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่าจะรอดไม่รอดนะคะ